สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพร เนชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่ากพอครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะร่วมกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการขับเคลื่อนงาน อี อี ซี ด้วยความรอบคอบและถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสเป็นธรรมกับทุกฝ่ายดำเนินการอย่างรวดเร็วสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและสถานการณ์โลกการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานร่วมกันดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการในรายละเอียดให้ชัดเจนเกี่ยวกับการขับเคลื่อนศูนย์กลางการเงินในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกพร้อมกับได้เน้นย้ำถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินทำให้เกิดขึ้นให้ได้ตามเป้าหมายไม่เอื้อประโยชน์ต่อบุคคลใดคำนึงถึงประโยชน์ที่ประชาชนและประเทศชาติจะได้รับเป็นสำคัญค่ะ ที่ประชุมกพอนะคะได้พิจารณาให้สกพอร่วมมือกับกองทัพเรือและสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือสสปนนะคะได้จัดงานแสดงสินค้านานาชาติด้านอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยหรือว่า Thailand International Air Show นะคะในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมธุรกิจการให้บริการซ่อมบำรุงอากาศยานและจะส่งเสริมให้ประเทศไทยนั้นก้าวสู่ศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคอีกทั้งทำให้เกิดแรงจูงใจกับนักลงทุนและเชื่อมโยงนักธุรกิจในอุตสาหกรรมการบินระดับโลกเข้ามาลงทุนในเขตส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออกเกิดการเจรจาจับคู่ทางธุรกิจร่วมกันจุดนี้นะคะถือเป็นกำลังสำคัญเสริมแกร่งการลงทุนเข้าสู่ในพื้นที่ อี อี ซี ตามเป้าหมายเม็ดเงินลงทุน สองจุดสอง ล้านล้านบาทภายใน ห้า ปีอีกด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะการจัดงานนะคะก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับระยะเวลาเปิดสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา คาดว่าจะมีผู้ร่วมงานนะคะ รวมประมาณ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ และการจัดงานอย่างเต็มรูปแบบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ สามหมื่นหกพันสามร้อย คน มีผู้เข้าแสดงงานประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ รายนะคะ ทั้งนี้การดำเนินงานภายใต้ของโครงการนะคะ จะมีการจัดงานที่เกี่ยวข้องทั้งงานใหม่และงานที่จัดต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ จำนวน ยี่สิบแปด งานในพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งเมื่อรวมมูลค่าทางเศรษฐกิจของงาน Thailand International Air Show ทั้งหมดนะคะ ก็จะสามารถสร้างรายได้รวมให้แก่ประเทศมากถึงประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะที่ประชุมกอพนะคะได้รับทราบโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและผู้ค้ารายย่อยใน อี อี ซี นำเทคโนโลยีมาส่งเสริมสินค้า โอท็อป เพื่อเพิ่มศักยภาพในการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้ตรงตามความต้องการของตลาด อีกทั้งยังช่วยหาแหล่งเงินทุนให้กับผู้ค้ารายย่อยและก็ชุมชนอีกด้วยนะคะรวมไปถึงที่ประชุมนะคะได้รับทราบความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการ อี อี ซี นะคะโดยล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะในเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกอบกิจการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพื่อกิจการพิเศษซึ่งเป็นการกำหนดสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกอบกิจการในเขตส่งเสริมพิเศษรวมทั้งหมด เจ็ด เขตนะคะเพื่อที่จะจูงใจให้นักลงทุนรายใหญ่เข้าสู่พื้นที่ อี อี ซี ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเงินลงทุน สองจุดสอง ล้านล้านบาทภายในอีก ห้า ปีข้างหน้าได้ตามเป้าหมายของ อี อี ซี อีกด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังรับทราบความก้าวหน้านะคะเกี่ยวกับโครงการ theme park และสวนน้ำนะคะ Columbia Picture Aquaverse นะคะ ซึ่งบริษัท Sony Picture Entertainment ผู้ผลิตภาพยนตร์ระดับโลกนะคะร่วมกับบริษัท Amazon Forge จำกัดประเทศไทยโดยได้รับการสนับสนุนจากสกพอนะคะเพื่อดำเนินโครงการ theme park และสวนน้ำ Columbia Picture Aquaverse นะคะแห่งแรกในโลกค่ะ Aquaverse The Amazing Chapter of Global Immersive Entertainment in อี อี ซี Thailand เป็นเมืองสวนสนุกแห่งใหม่นะคะขนาด สองร้อย ไร่ค่ะและมีเครื่องเล่นอัจฉริยะระดับโลกนะคะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกโดยมีกำหนดในการเปิด Columbia Picture Aquaverse นะคะระยะที่หนึ่งณเทศบาลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะในวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ถึงนี้และในระยะต่อไปนะคะจะเปิดตัวโครงการระยะที่สองด้วยสวนสนุกในพื้นที่ติดกันในชื่อ One the Worst ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดตัวได้ภายในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้นะคะ โครงการจะทำให้เกิดการสร้างงานและการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า และจะทำให้ อี อี ซี และประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางในฝันสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวหรือว่า Family Market นะคะ จากนักท่องเที่ยวในประเทศและจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้แถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของ ยูเซป โควิดพลัสนะคะ และการเข้ารับบริการตามสิทธิ์ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะว่าตอนนี้นะคะความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า ลดลงและยังอยู่ในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนกระบวนการรักษาโดยเน้นการทำ Home Isolation เป็นหลักจนล่าสุดนะคะเป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอกเจอแจกจบเป็นไปตามสถานการณ์ของโรคนะคะซึ่งที่ผ่านมาผู้ป่วยมักจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลใหญ่ที่มีการดูแลโรคอื่นๆต้องมาดูแลโควิด สิบเก้า เป็นหลักนะคะจึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้กลับเข้าสู่การรักษาผู้ป่วยตามสิทธิ์มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตโควิด สิบเก้า หรือว่าผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงจะเข้าเกณฑ์ ยูเซป พลัส นะคะและยังสามารถรับรักษาได้ในทุกโรงพยาบาลอยู่รักษาจนหายนะคะประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายยกเว้นผู้ป่วยหรือว่าญาติประสงค์ไปรักษาที่อื่นเองก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองสำหรับผู้ป่วยสีเขียวก็ยังมีระบบการรักษาเดิมอยู่ไม่มีการยกเลิกแต่หากกรณีจากอาการสีเขียวเป็นสีเหลืองก็เข้าสู่การรักษาแบบ ยูเซป พลัส นะคะซึ่งการปรับการรักษานี้จะทำให้โรงพยาบาลสามารถมีพื้นที่ในการดูแลผู้ป่วยหนักและให้บริการทางด้านอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ในขณะที่ร้อยเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.นะคะได้กล่าวเสริมถึงเกณฑ์ประเมินคัดแยกผู้ป่วยว่า ตรวจพบ เอ ที เค หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่มีผลเป็นบวกนะคะให้ร่วมกับมีอาการอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะดังนี้ค่ะหนึ่ง มีภาวะหัวใจหยุดเต้นมีสิ่งอุดกลั้นทางเดินหายใจหายใจลำบากแบบเฉียบพลันมีภาวะช็อกมีภาวะโคม่ามีอาการซึมลงเมื่อเทียบกับความรู้สึกเดิมที่มีอยู่มีอาการชักเมื่อแรกรับที่จุดเกิดเหตุนะคะสอง มีอาการของไข้ที่สูงเกินกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียสมากกว่า มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีภาวะหายใจเร็วมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ มีภาวะออกซิเจนในเลือดแรกรับ โดยที่ยังไม่ได้ให้ออกซิเจนน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลยพินิจของแพทย์ กรณีในเด็กนะคะ มีอาการหายใจลำบาก ดื่มนมหรือว่าทานอาหารได้น้อยลงนะคะ หรือว่าออกกำลังกาย ออกแรงแล้วมีภาวะพร่องออกซิเจนลดลงกว่าภาวะปกติ สามเปอร์เซ็นต์ หรือมีภาวะเสี่ยงสูงตามดุลยพินิจของแพทย์หรือว่าผู้คัดกรองนั่นเองค่ะ สาม นะคะ มีอาการเหนื่อยหอบง่ายนะคะ หายใจเร็ว มีปัจจัยเสี่ยงต่ออาการรุนแรง มีโรคร่วมนะคะ อย่างเช่นของกลุ่มของ หกศูนย์แปด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ โรคปอดเรื้อรังอื่นๆ มีภาวะไตเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคหัวใจแต่กำเนิดโรคหลอดเลือดสมอง เบาหวานที่คุมไม่ได้ ภาวะอ้วน มีน้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม หญิงตั้งครรภ์ โรคตับแข็ง ภูมิคุ้มกันต่ำ เม็ดเลือดขาวน้อยกว่า หนึ่งพัน เซลล์ต่อไมโครลิตร หรือว่าอื่นๆนะคะ ตามแพทย์ที่ได้ทำการรักษาเป็นผู้คัดแยกนั่นเองค่ะ โดยภาวะหรือว่าอาการข้างต้นนะคะ เป็นเกณฑ์ที่จะสามารถเข้าสู่เงื่อนไขของการรักษาได้ แต่เงื่อนไขในการใช้บริการ ยูเซปพลัส ให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการสถานพยาบาลกำหนด ส่วนขั้นตอน ยูเซปพลัส นะคะ นั่นก็คือโทรศัพท์แจ้งสายด่วนนะคะ หนึ่งหกหกเก้า จากนั้นก็จะมีการนำส่งโรงพยาบาลได้ทั้งรัฐและเอกชน โดยทางโรงพยาบาลจะมีการประเมินอาการและมีการรักษาเบื้องต้น หากเข้าเกณฑ์ก็จะใช้สิทธิ์ได้นะคะ ส่วนกรณีที่ไม่เข้าเกณฑ์หรือว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว ก็จะไม่เข้าเงื่อนไข ยูเซปพลัส ค่ะ เว้นแต่เข้าไปรักษาแล้วมีอาการแย่ลง เป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดง ทางสพช.นั้นยังได้เตรียมศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเอาไว้แล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์หรือว่าเข้าสู่สถานพยาบาลแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ทั้งที่ผู้ป่วยมองว่าควรได้รับสิทธิ์ให้ประสานมายังหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก หก เก้า เพื่อที่จะขอรับข้อมูลและก็คำชี้แจงที่สามารถประสานกับโรงพยาบาลนั้นๆได้นั่นเองค่ะ ทางด้านของทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะ ได้ระบุว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกลุ่มของสีเขียวสามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์หรือว่าโรงพยาบาลปฐมภูมิได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายกรณีเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดงย้ำว่าต้องเข้ารักษาโรงพยาบาลใดก็ได้ทั้งรัฐและก็เอกชนนะคะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะหากพบว่ามีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะให้ติดต่อกลับมายังหนึ่งสามสามศูนย์ ยกเว้นอยากได้ห้องพิเศษ อาหารพิเศษก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเองนะคะ ยืนยันว่าการรักษาที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะคะ รัฐบาลยังคงรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดอีกด้วยนั่นเองนะคะ ทางด้านของนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะได้ให้ความมั่นใจในส่วนของผู้ประกันตนว่าผู้ป่วยสีเขียวสามารถเข้ารักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้รวมทั้งทุกโรงพยาบาลในคู่สัญญาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งประกันสังคมนั้นก็จะดูแลโดยทั้งหมดนะคะขณะที่ผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงนั้นเข้ารักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนเช่นกันค่ะประกันสังคมจะเข้าไปร่วมจ่ายหากมีปัญหาให้ติดต่อสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกกดหกหรือว่ากดเจ็ดกรณีไปโรงพยาบาลแล้วไม่ได้รับความสะดวกขอให้มั่นใจว่าจะได้รับการดูแลเยียวยาและรักษาเป็นอย่างดีค่ะในช่วงท้ายนะคะทางด้านของนายแพทย์ทเรศนะคะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีว่าหลังวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้ป่วยสีเขียวที่ต้องการรักษาในเอกชนหรือว่า Hospital นะคะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองส่วนการรักษาแบบเจอแจกจบและ Home Isolation สามารถขอใบรับรองแพทย์ได้โดยเป็นรับรองว่าเจ็บป่วยด้วยโควิด สิบเก้า จริงส่วนจะนำไปเบิกประกันได้หรือไม่ต้องเป็นไปตามสัญญาในกรมธรรม์ขณะที่สายด่วนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หนึ่งสี่สองหก กรณีหากมีปัญหาในเรื่องรับบริการสถานพยาบาลเอกชนนะคะรัฐบาลนะคะได้มีความเป็นห่วงแล้วก็ได้ออกหลักเกณฑ์ยูเซปพัทเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยที่มีอาการค่อนข้างมากนะคะได้รับความสะดวกสบายได้รับการดูแลโดยไม่ต้องไปดิ้นรนหาเตียงหากมีอะไรที่ไม่สะดวกทุกหน่วยงานก็มีสายด่วนพร้อมที่จะฝากประชาชนนะคะว่าการป้องกันตนเองก็จะดีที่สุดหากเจ็บป่วยติดต่อสถานพยาบาลตามสิทธิ์ก่อนนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหากจำเป็นต้องส่งต่อโดยใช้สิทธิ์ยูเซปพัทไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องเตียงหรือว่าอาการและค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของทันตแพทย์อรรถพรนะคะยังได้ตอบคำถามถึงการแก้ปัญหาสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะคะที่มีการเพิ่มคู่สายระดมคนและจิตอาสารวมถึงสบคนั้นได้ส่งทหารเข้ามาช่วยรับสายนะคะในปัจจุบันนะคะได้เตรียมไว้นั่นก็คือ สามพันสองร้อย คู่สายค่ะโดยมีสายเข้ามานะคะในขณะนี้ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าสายเลยทีเดียวค่ะในส่วนที่โทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับสายหรือว่าปัจจุบันนะคะลดเหลือเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังสูงกว่าสิ่งที่ได้เตรียมกันไว้ค่ะพร้อมกับได้แนะนำอีกสองช่องทางนะคะนั่นก็คือให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของสปสช.ค่ะโดยคลิกลงทะเบียนและก็ ไลน์ แอดนะคะที่ แอทไซน์ เอ็น เอส เอช โอ นะคะซึ่งหลังลงทะเบียนแล้วสปสช.นั้นจะจับคู่หน่วยบริการให้นั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของดร.วิณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะหรือว่าสปก.นะคะได้เปิดเผยว่าได้มอบหมายให้นายสุริยนต์พัชระครุกานนท์นายเอกพงษ์น้อยสร้างรองเลขาธิการสปก.นะคะพร้อมด้วยผู้บริหารจากส่วนกลางนั้นได้ร่วมกันจัดจำหน่ายสินค้าในกิจกรรมส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าคุณภาพในเขตปฏิรูปที่ดินผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะในการจัดจำหน่ายช่องทางทางออนไลน์นะคะโดยการจัดจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้นะคะก็มียอดการจัดจำหน่ายสินค้ารวมกว่า หกหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะซึ่งสินค้าที่นำมาจัดจำหน่ายนะคะก็จะประกอบด้วย กล้วยห้อมหอมค่ะจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตกล้วยห้อมหอมจังหวัดชุมพรมียอดการสั่งซื้อจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถุงสบู่นมแพะรูปหัวใจนะคะจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์มียอดการสั่งซื้อจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก้อนค่ะกระเป๋ากระจูดจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านประชารัฐรวมใจสองจังหวัดนราธิวาสมียอดการสั่งซื้อจำนวน สามสิบสาม ใบ ผ้าย้อมคลามจากกลุ่มทอผ้าบ้านพันโฮงจังหวัดนครพนมมียอดการสั่งซื้อจำนวน ห้าสิบห้า ผืนและผ้าพันคอจากกลุ่มโฮมสเตย์เบิ่งวัฒนธรรมหมอลำบ้านปาคาวจังหวัดอำนาจเจริญมียอดการสั่งซื้อจำนวน สิบ ผืนรวมยอดการจัดจำหน่ายทั้งสิ้น สาม วันที่ผ่านมานะคะจากส่วนกลางที่คณะผู้บริหารสปก.มาร่วมไลฟ์จำหน่ายเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสามพันสามสิบสาม บาทนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของเลขาสปสช.นะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนับสนุนสินค้าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินในกิจกรรมการจัดจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสปก.ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะทั้งสามวันที่ผ่านมานะคะโดยทางด้านของสปก.นั้นก็จะสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สามารถต่อยอดผลผลิตเพิ่มมูลค่าสินค้าเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าในรูปแบบของออนไลน์ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคตามหลักการตลาดนำการผลิตส่งเสริมการสอนให้เกษตรกรนั้นได้รู้จักการขายตรงกับผู้บริโภคและก็ได้เรียนรู้พฤติกรรมความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันทำให้มีรายได้ที่มั่นคงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็สามารถอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในเขตของปฏิรูปที่ดินตลอดไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจรับฟังรายการย้อนหลังได้นะคะที่ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะคะ ก็ขอเชิญคุณผู้ฟังเข้าไปรับฟังได้ตามที่ได้บอกไว้นั่นเองนะคะ ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันคล้ายวันสถาปนากองบัญชาการกองทัพไทย ครบรอบ หกสิบสอง ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองบัญชาการกองทัพไทย มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พร้อมปฏิบัติทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยยึดถือผลประโยชน์และความสงบสุขของประเทศชาติเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาและสร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนตลอดไป